สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รวย Channel สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นในส่วนของสูตรคำนวณ2ตัวบนเด่น4ชุดนะครับซึ่งเป็นสูตรใหม่ที่ผมจะมาคำนวณไว้ชมกันสำหรับแนวทาง งวดประจำวันที่1มีนาคม 2567 นะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันนะครับซึ่งในส่วนนี้นะครับจะเป็น4ที่สูตรเข้ามา3งวดติดนะครับ ซึ่งในงวดแรกนะครับก็จะเป็นในงวดเดียว979นะครับหลัก10ในงวดแรกเด่น7กับ1นะครับส่วนหลักหน่วยเด่น69นะครับทีนี้ก็จับคู่ชุดเด่นได้4ชุดนะครับซึ่งใน4ชุดนี้นะครับจะมีมา1ชุดตรงนะชุดที่เข้าจะเป็นชุดที่ได้79ครับนี่ครับ ก็จะมีชุด79ใน4ชุดนี้ครับนี่ครับออก979ครับ ซึ่งจะมีมาแบบนี้นะครับ เป็นสูตรใหม่นะครับที่เข้ามา3งวดติดนะครับ งวดนี้ก็จะเป็นงวดที่4ที่ผมจะมาจัดให้นะครับลุ้นกันนะครับเพื่อจะมีบางท่านจะชอบสูตรแบบนี้นะครับ งวดแรกนะครับเข้า79เนาะ นี่ครับจะมีมาแบบนี้ตรงๆนะครับถัดมา งวดที่2นะครับในงวดที่2เดี๋ยวเรามาดูกันครับ หลัก10หลักหน่วยนะครับ หลัก10ในงวดที่2เด่น2 6อันนี้จะเป็นแบบคู่คี่นะครับหลัก10จะเป็นแบบคู่คี่เลยได้2กับ6นะครับส่วนหลักหน่วยได้0กับ3นะครับ0กับ3ผลที่ออกถ้าจะ979ออก063นะครับ ใน4ชุดนี้นะครับมาดูกันครับมีชุด63ไหมมีครับนี่ครับชุดได้63นี่ครับเข้า63ตรงๆนะถูกเป็น2งวดติดนะครับ ถัดมา งวดที่3นะครับในงวดที่3นะที่ผ่านมานะครับ ผลคำนวณนะครับย้อนหลังทำได้เด่น95 98 35 38ครับซึ่งเลขที่ออกนะทันจะ063 395ครับจะเป็นสูตรนะ2ตัวท้ายรางวัลที่1นะครับ ก็เข้าที่ชุดนี้นะชุดได้95ครับมันจะมี ใน4ชุดนี้นะครับ นี่ครับ ถูกเป็น3งวดติดนะครับ งวดนี้จะเป็นงวดที่4นะ งวดที่4ที่ผมจะมาลงให้ดูกันนะครับ ท่านใดที่สนใจสูตรนะครับ2ตัวบนมาลองคำนวณดูที่มาของตัวเลขกันครับ ซึ่งมันเข้ามา3งวดติดจริงไหมนะครับสิ่งที่ผมทำย้อนหลังไว้นะครับ ก็มาลองคำนวณดูครับ จะตรงตามที่ผมทำสถิติไว้ไหมนะครับ ทีนี้ผมจะนำ ผลรางวัลที่1นะครับ จะนำมาตั้งให้ดูกันนะครับตั้งแต่ในงวดที่ออก544นะครับ ผลรางวัลที่1นะในงวดแรกที่จะใช้คำนวณก็จะเป็นในงวดที่ออก6 2 5 5 4 4ครับ ส่วนเลขท้ายนะเลขท้าย89ครับ ทีนี้ เรามาดูหลัก10นะหลัก10ที่ได้ในงวดแรกดิน7กับ1นะจริงไหมทีนี้มาลองคำนวณดูครับ วิธีการคำนวณนะครับหลัก10บนจะใช้ตำแหน่งหลักหมื่น บวกด้วยหลักพันนะครับบวกด้วยหลัก10บวกด้วยหน่วยล่างนะบวกกัน2ครั้งแล้วก็บวกด้วย8คงที่อีกครั้ง ทีนี้ก็ลองบวกตามนี้ดูนะ2บวก5นะครับเท่ากับ7 7บวก4เท่ากับ11 19บวก8คงที่ครับ27ใน งวดแรกนะครับหลัก10ได้ตัวแรกคือ7นำเพิ่มไป4แต้มเป็น1อันนี้คือหลัก10นะหลัก10ได้7กับ1ซึ่งเป็นเลขคี่นะครับ71ถัดมาครับดูหลักหน่วยครับได้69จริงไหมในงวดแรกนะที่ออก79ครับ วิธีคิดหลักหน่วยบนทีนี้ใช้ตำแหน่งหลักแสนบวกกัน2ครั้งบวกด้วยหลักหมื่นนะครับบวกด้วยหลัก ร้อยบนนะบวกกัน2ครั้งครับบวกหลัก10บน หน่วยบนนะครับ แล้วก็บวกด้วยเลขคงที่จะเป็น4นะครับนำ2บวก2เป็น4 4บวก4เป็น8 8บวก4 12บวก4คงที่16นำเพิ่มไป3แต้มก็เป็น9ทีนี้จับประกบ ชุดเด่นนะ2ตัวจะได้76 79นะครับจะได้16และ19ครับ ผลที่ออก นะครับถ้าจะ5 4 4ออก979ครับ ซึ่งผลเดียวคือ979มาดูกันครับใน4ชุดนี้นะ มีคู่ชุด79ไหมมีครับนี่นะครับตามที่คำนวณได้เนาะในงวดแรกจะมีชุด79ครับใน4ชุดนี้อยู่ นะครับจะมีมาแบบนี้ตรงๆนะครับ ถัดมาดูในงวดที่2ครับในงวดที่2นะครับหลัก10หลักหน่วยนะครับ หลัก10ดิน2 6หลักหน่วยดิน0กับ3ครับทีนี้มาลองคำนวณดูครับ ถ้าจะ5 4ออก9 7 9ทีนี้เราก็จะนำผลรางวัลที่1มาตั้งนะ105 979นะครับ เลขท้าย2ตัวนะถ้าจะ89ออก61ครับ วิธีการคำนวณสูตรหลัก10บนนะครับในงวดที่2เด่น2 6ครับซึ่งเป็นเลขคู่นะ ใช้ตำแหน่งหลักหมื่นหลักพันนะครับบนหลัก10บนบนหน่วยล่างนะ2ครั้งแล้วก็บน8คงที่ครับ0บวก5เป็น5 5บวก7เท่ากับ12 12บวก2 14บวก8คงที่22ฉะนั้น งวดที่2เด่นหลัก10คือ2 6ครับ2นับเพิ่มไป4เป็น6นะ2 6นี่คือหลัก10 ถัดมาครับหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยงวดที่2เด่น0กับ3นะครับเด่น0กับ3ครับวิธีการคำนวณก็จะใช้ตำแหน่งหลักแสนบวกกัน2ครั้งบวกด้วยหลักหมื่นบวกด้วยหลักร้อยบน บวกหลัก10หน่วยบนแล้วก็บวกด้วย4คงที่2บวก0เป็น2 2บวก8เป็น10 10บวก7 17บวก9 26 30ฉะนั้นเด่น0 3จะประกบชุดเด่นเด่น2 0เด่น2 3 6 0 6 3เลขที่ออกจาก979ออก063ครับ เลขที่ออกคือ063เข้าที่ชุดนี้ครับ63จะมีชุด63ใน4ชุดนี้ครับก็จะเข้าแบบนี้ตรงๆถูกเป็น2งวดติดนะครับ ในงวดที่3ที่ผ่านมานะครับสำหรับสูตรนี้ คำนวณย้อนหลังนะครับเด่น4ชุดจะมีชุด95นะครับ98 35 38ทีนี้ก็มาลองคำนวณ ดูย้อนหลังกันครับในงวดที่3ทำได้แบบนี้จริงไหมนะครับ แต่ทีนี้ผมก็จะนำผลรางวัลที่1ในงวดที่ออกถัดจาก979จะนำมาตั้งให้ดูกันนะ ก็จะเป็น6 0 7 0 6 3ครับ เลขท้ายนะ09มาดูหลัก10กันครับ จะใช้ตำแหน่งหลักหมื่นหลักพันนะบนหลัก10บนนะบนหน่วยล่าง2ครั้งครับแล้วก็บนด้วย8คงที่0บวก7เป็น7 7บวก6 13 13บวก8 21 29ฉะนั้นได้9นำเพิ่มเป็น4เป็น3ได้9 3อันนี้คือตัวเด่นหลัก10ครับถัดมาครับ หลักหน่วยนะครับถัดมาหลักหน่วยได้5กับ8นะครับเด่นหลักหน่วย5 8นะครับ ก็มาลองคำนวณเทียบดูครับใช้ตำแหน่งหลักแสนบวกกัน2ครั้งหลักหมื่น บวกกัน1ครั้งนะครับ หลักร้อยบวกกัน2ครั้ง บวกด้วยหลัก10บน1ครั้งหน่วยบน1ครั้งบวกด้วย4คงที่อีกครั้งนะครับทีนี้ก็ลองบวกดูครับ2บวก0เป็น2 2บวก6เป็น8 8บวก3 11 11บวก4คงที่ เป็น5บวก3เป็น8 5บวก3เป็น8จับชุดเด่นนะได้ชุด95 98นะครับจะได้35และ38ครับก็จะเด่นอยู่ที่4ชุดนี้ครับจะมีมา1ชุดตรงอันนี้คือ4ที่ทำย้อนหลังให้ดูกันใน3งวดที่ผ่านมาซึ่งสูตรอันนี้นะมันก็จะมีมาแบบนี้ตรงๆเลยนะครับ งวดที่4ครับเราก็จะมาลุ้นกันครับจะเข้าอีกไหมเนาะ3งวดที่ผ่านมานะครับสูตรนี้เข้าตรงๆเลยนะครับ งวดนี้จะเป็นงวดที่4นะครับ เรามาต่อกันเลยนะครับงวดที่4ก็นำผล รางวัลที่1ที่ออกจาก063มาตั้งคำนวณต่อเลยก็จะเป็น941นะครับ395เลขท้ายออก43นะเลขท้าย2ตัวนะออก43วิธีคิดหลัก10บนนะมาดูกันครับหลัก10งวดนี้จะเป็นคู่หรือคี่นะครับจากสูตรที่ได้นะครับ ใช้ตำแหน่งหลักหมื่นหลักพันหลักสิบบนหน่วยล่างบวกกัน2ครั้งบวกด้วย8คงที่ครับทีนี้ลองบวกตามนี้ดูนะครับ4บวก1เป็น5 5บวก9เท่า14บวก6 10 18ฉะนั้นหลัก10บนงวดนี้จะเป็นเลขคู่นะครับที่ได้คือ8 2 2มายังไงก็คือ8นะเพิ่มไป4ครับเป็น2ถูกไหมครับได้8 2อันนี้คือหลัก10ที่ได้ในงวดใหม่นี้ครับเด่น8 2ถัดมาครับ จะเป็นสูตรหาหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยงวดนี้นะจะเป็นตัวไหนก็ลองใช้ตำแหน่งหลักแสนบวกกัน2ครั้งนะครับบนหลักหมื่น บนหลักร้อยบน2ครั้งบนหลัก10บนหน่วยบนนะครับแล้วก็บวกด้วย4คงที่อีกครั้งครับทีนี้ก็ลองคำนวณดูนะครับนำ8บวก4เป็น12 18 8บวก4 12บวก6 18 18บวก9 27 27บวก5 32บวก4คงที่36อันนี้คือหลักหน่วยครับทีนี้นับเพิ่มไป3แต้ม ได้9นะครับ เราก็จับประกบดูกันครับ2สูตรนี้นะครับเป็นสูตรปักหลัก10หน่วยบนนะครับที่เข้าดี สูตรนี้เข้ามาแล้ว3งวดติดงวดนี้จะเป็นงวดที่4ครับ ได้ชุดเด่น2ตัว8 6 8 9ครับ26และ29ก็จะเด่นอยู่ที่4ชุดนะครับจากสูตรใหม่อันนี้ที่คำนวณออกมาได้4ชุด เด่น2ตัวบนนะครับจะเป็นสูตรนะครับ2ตัวท้ายรางวัลที่1นะครับ อันนี้คือสถิติที่ผ่านมานะครับใน3งวดที่ผ่านมาก็ เข้ามา3งวดติดนะงวดนี้ก็จะเป็นงวดที่4นะจะเข้าอีกไหมนะก็นำไปพิจารณากันดูนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรใหม่มาลงให้ดูกันเป็นงวดแรก นะครับเพื่อจะมีท่านใดชอบสูตรแบบนี้นะสูตร2ตัวบนนะ เป็นสูตร2ตัวบนตรงนะครับ ใน3งวดที่ผ่านมาเข้าตรงๆเลยนะครับงวดที่4จะเข้าตรงๆอีกไหม นะครับ ซึ่ง ในคลิปนี้ผมก็จะตัดนะครับชุดเด่นให้ดูกันนะ ซึ่งผมมีสูตรนะเด่น10หน่วยบนนะครับที่เข้าดีสุดเดี๋ยวเราจะมาตัดชุดเด่นกันครับจากใน4ชุดนี้จะเหลือกี่ชุดเนาะ2ตัวบนตรงนะสูตรนี้เป็นสูตร2ตัวบนปักหลักนะครับ ได้4ชุดจะมีชุด8 6 8 9 2 6 2 9ครับ ทีนี้ผมจะนำนะสูตร เด่น10หน่วยนะครับ10หน่วยสูตรนี้นะ CD สูตรนี้เข้าดีเป็นสูตรเข้าดีได้ยาว นะครับ อันนี้จะเด่น10หน่วยก็คือจะเด่นแบบนี้นะไม่10ก็หน่วยนะครับ จะมีบางงวดเนาะที่เข้า3ตัวนะครับ อย่างในงวดที่ออก8 1 2เข้า3ตัวนะครับเด่น1 2 3 8งวดนั้นออก8 1 2นะครับ สูตรนี้นะครับ สูตรนี้เคยหลุดนะครับหลุดไปงวดเดียวก็คืองวดนั้นนะที่ออก5 4นะหลุดจาก10หน่วยไปนะครับ กลับมาเดินต่อได้3งวดติดนะครับกลับมาเข้าที่10หน่วยเนาะก็อย่างงวดที่ผ่านมาได้3 4 5 0นะมันก็มาถึง2ตัวเนาะ3 5นะแต่มันเข้า100หน่วยก็ยังติดมาอยู่10หน่วยนะครับ ก็ถือว่ายังเดินดีอยู่ งวดใหม่นี้ครับ งวดที่22นะได้5 6 7 2นะครับได้5 6 7 2ก็มีสูตรที่ได้6 7อยู่นะมีสูตรที่ได้6 7ตัวเด่นนะครับ เนี่ย5 6 7 2นะครับถ้ามาเทียบกับสูตร ปักหลัก10หน่วยนะในคลิปนี้เนาะ มาดูกันครับมี5 6 7 2ไหมนะครับใน4ชุดนี้นะมี5 6 7 2ไหมก็มีครับ นี่ครับเด่น ชุดเด่นก็จะเป็น8 6นะ2 6 2 9ครับก็จะเด่นอยู่แค่นี้จาก4ชุดในนี้นะที่ทำได้ จะเด่นอยู่แค่นี้ นะครับ เด่น8 6 2 6และ29ครับ นำสูตรนะเด่น10หน่วยมาตัดนะครับก็เหลือชุดเด่นที่3ชุดนี้เน้นๆนะครับ3ชุดนะครับเน้นๆนะครับ8 6 2 6 2 9นะครับ ก็เป็นแค่แนวทาง ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ นี่คือแนวทางนะครับ2ตัวบนนะ ชอบสูตรนี้ค่อยนำไปใช้นะครับงวดนี้ผมมาลงให้ดูกันเป็นงวดแรกนะครับสำหรับท่านที่ชอบนะสูตรแบบนี้ ก็จะแคปไว้ดูก็ได้นะครับเลขเด่น2ตัวบนนะครับเด่นที่3ชุดนี้ครับ8 6 2 6และ29นะครับ สุดท้ายนี้ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีนะครับแล้วพบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ